สวัสดีครับ สวัสดีพบกับบ่าวโรจน์ธรรมชาติกับรายการเกษตรกับเสียงเพลงนะครับ ฟังเพลงเพราะๆกับเรื่องราวรายงานความเคลื่อนไหวของภาคการเกษตรนะครับ ทั้งภาคปฏิบัติและก็ รายละเอียดอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้นั้นบ่าวโรจน์ได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับราคายางพารา ปกติบ่าวโรจน์ก็จะนำมาอัปเดตให้ท่านทราบทุกวัน แต่ว่าเนื่องจากราคายางเมื่อเมื่อวานนี้ ไม่ปรับไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เลยไม่ได้รายงานสำหรับวันนี้ก็เลย ถือโอกาสเนื่องจากเป็นช่วงขาลงนะครับ นิดนึงนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำให้เสียวเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ราคายางพาราในท้องที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับบ่าวโรจน์ก็จะรายงานให้เปรียบเทียบกันเอานะครับ ว่าท้องที่อื่นๆ จังหวัดอื่นๆ ก็น่าจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ สำหรับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนั้นอยู่ที่วันนี้นะครับหน้าลาน ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ สำหรับราคาประมูลนั้นอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท บวกนิดนึงนะครับ ก็เปรียบเทียบราคาเอานะครับอำเภออื่นๆในจังหวัดเลยก็คงจะไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่เกินหนึ่งบาทแน่นอนนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆใกล้เคียงก็คงจะพอๆกันนะครับสำหรับราคายางก้อนถ้วยนะครับ เพราะว่าภาคอีสานส่วนใหญ่ก็จะทำยางก้อนถ้วยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำยางแผ่นนะครับบ่าวรถก็จะนำราคายางมา รายงานให้ทราบความเคลื่อนไหวว่าปัจจุบันราคายางเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ ปัจจุบันนั้น ก็ถือได้ว่า ก็ภาวนานะครับว่าเกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับ อานิสงส์ว่า ราคายางจะไม่ลงดิ่งมากกว่านี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับพรุ่งนี้บ่าวโรจน์ก็จะคอยติดตามเรื่องราว ราคายางพาราหน้าลาน แล้วก็ ที่อื่นมาเปรียบเทียบมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้นะครับบ่าวโรจน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็ต่อสู้กับเรื่องราวโรคร้ายต่างๆได้อย่างปลอดภัยและก็ชนะมันให้ได้ครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมขอบคุณและสวัสดีไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ